ตอนนี้โหลดจน้ำสั่งบาดาลน้องอเบยก็มาเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเอาเลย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 นเนี่น้องเพาะเอาเอาน้อพี่น้องเสื่งกระท่อมของน้องเบยก็กำลังจะเสร็จเนาะอีกประมาณสองสามโมง้างหน้าก็น่าจะแล้วนะพี่น้องหลังจากแล้วก็สิได้อันหารถอีแทนเพื่อนนี้นะพี่น้องไปแกะเอาเครื่องของน้องเบยอยู่เทียงนาเอื้อยคนนั้นเนาะ เอานพีดองส่งสสำหรับคลิปนี้กะยังอยู่ที่กระท่อมคลองดองเบยอีกตามเคยเนาะก็คือสำหรับคลิปนี้นะบพอพรจะไปซื้อพาร์กาตาดกับดองเบยเนะพี้องเนาะึ่งเมื่อวานนี่ซื้อมาแล้วนะพีดองแต่ว่าบพพรเน,นาะเพราะว่าปูพื้นนะใส่ไปหาแผ่นกว่าเนาะก็เลยจะไปซื้อใหม่นะพี้องเนาะซึ่งเมื่อน,นี้น้องเบยเพื่อนจะขับรถอีแตนเองนะพี่้องขับรถอีแตนเองไปซื้อนบำบอนน่นปั๊มน้ำมันเมื่อวานนี่ยนพี้องเนาะนะึ่งจากนี้กับบไกลนพี้องไปหาปั๊มน้ำมันกับประมาณ สี่ห้าห้าร้อยเมตรเนาะก็ถือว่าบบาใครปันใดเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวพอจะเข้าไปสอบถามผู้ที่เห็ดกระท่อมก่อนเนาะว่าอ่าอันยังขาดจากแผ่นเนาะไะเดี๋ยวเข้าไปสอบถามผู้ที่เห็ดกระท่อมกันเลยเนาะยังจากแผ่นบบดนี้เนะาะหกอ่ะเอาหกแผ่นเนะาะเอ้าวน้องเบย ครับรถอีแตนเก่งได้พี่น้อง ơi. เอ้ยเผิ่นเคยไปหับจ้างไทยนาะชาวบ้านแต่ก่อนนะนะเมื่อนี้น้องเบยครับไปเอาเองเลยเนาะสึกมือวานนี่ทั้งลูกสร้างเปินอ่าเปินสรอยในมือวานนี่เมื่อนี้เปินเข้างเงียนเนาะเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่บทซื้อผ้ากระตาดอีกคือเก่าพี่น้องเนาะศึกจ้างนี่ไปประมาณหาหกร้อยเมตร FC ละลายๆคนก็ว่าให้นอ้องเบย์มาสมัครงานนั่นนี่เป็นยังวะมาเห็ดบ่น้องเบย์มาสมัครงานนั่นนี่วะเพราะว่ามีแต่ผู้หญิงได้คนงานเพิ่นผู้หญิงเด็กน้อยน้อพี่น้องอายุสิบสามสิบสี่ปีสองคนเมื่อวานนี่นะอ่าเบิ่งผู้หญิงเขากระยอพูนได้ไงได้บ่เอาได้ป๋อ ยังเลยสันน no. okay, ี un, ¿no? ่ผมเนี้ยนงนะดิ๊กน้อยเน่้ยน้อยได้คุณแดงไงว้าทุกอ้าวมันนี้มาเปลี่ยนคนด้วย่ฮงอะไรเนาะโอเคแบบนี้ฮะเป็นพนังงานได้แล้วได้บน้นงเบยได้ไดหน้องเบยน้อยได้ประสบนั้งได้ สี่สิบโลนะสี่สิบโลห้าสิบโลยังหน่อปลาตกเร็วเก่งดีจ้ะคนงานเพิ่นบ่มีบ่บ่มีโอ้นงเบยหัวควันเลยบ่แม่นเจีบ่แม่นบ่แม่นเจีบ่ใจดีบ่จังพนักงานบ่หลาย ใช้คันเอาหากระตานะนเอาจักแผ่นนะเอาเมย์กันเอาคืนได้บุมบอ6ฮกแผ่นเอายัง6ุกเอาเอาฮะเอากแผ่นผากระตดกผากระเถ็บขึ้นกกับเจ้าเนอาพนักงานสองคนสีแยกไปใส่ไัมโอ้ผักเทียงบ้าโอ้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงรพี่น้องสิบเอ็ดโมงกินข้าวเน่ยย่งะไรกินยากกี่นเดียวก่อเอ้กินหกวยเยนน้นอเนีะวีนจยราสิบสี่ปี ขึ้นป่าขึ้นปักหอขึ้นขาแล้ว พนักง,งานเพื่อเพี่นอ้องผู้ที่เมื่อวานเนี่ยแหละเพื่อนทั้งกะกินข้าวแล้วบุหงกับเพื่อนกินข้าวอิ่มหรือเปล่านอ้อกินข้าวอิ่มแล้วป่ะอิ่มแล้วเนาะแต่ประพัน์กับแปลกพนักงานเพื่อขึ้นว่าผูออ้ชายเนาะให้น้องเบยแล้วมามาเห็นงานน,นั่นเองมาวัดดองเบยเป็นยังล่ะ nước nó còn đứng nước còn ngăn lạ ngăn lạ เอาน้ะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เอาผ้ากระตาเรียบร้อยเนาะกะสิไห่ทั้งนานงเบยกลับก่อนน้อพี่น้องพอ,อทั้งสร้างเพ็่นต้องการด่วนมาค่อยด้ยอจค่อยเมื่อ โอเคนะพี่น้องก็สิะทำการไปจ่ายเงินเพิ่นอนยูพุนแหละเนาะบอร์ดเคาน์เตอร์เพิ่นปูจ่ายเงินเพิ่นก่อน

ุมมน,น,น่่ทรายทรายอันไม่ค้า,านคาระตาเราจะแพนค่ะพวกแพน,น,นหาแสนสิหาแสนสิบนาพีนเนอะเดียวบุพเพอนสี่จะเกนจ่ายนี่เนาะโอเคแล้วพี่ต้องเดียวตัดภาพไปที่อากระท่อมนองเบย์กันเลยนเนาะเดียวสี่ะแกนจ่ายก่อน ครับนะพี่น้องตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่กระท่อมนองเบยอ,อีกตามเคยเน,ะนาะหลังจากไปซื้องอยางนี้นพน้องแผ่นหนึงแปดหมื่นห้าพ 1, 8, 000, 5, 000, ันกีนพนพน้องเนาะแต่ซื้อมาหกแผ่นเนาะอ,อะไรแ,แบบแต่ค่อนะกแผน่อประปตูทางเขา้าทางทางใดทางนี้เห่อ แลเป็นห I mean, wow. ูนี oh, s <S Hello, right? ่สานี่สไปไดยนั้นนะเอาไนต้องฮะตรงตงอีกงนั้อ่ารสบายดีเด้อรันดีไอ่เออมาทางนี้เออถูกประตูทางไหนก็ได้เนาะได้เว้ดทางไหนก็ได้หัวนอนไปอยู่ด้านหละก็ได้ฮะประตูขาทางนี้ก็ได้

ประตูตรงนี้มีตองนู้นี่แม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 ่แล้วแม่แมท่านจะไปไปนอนที่เราใกลเราเข้าแล้วเราคนนอนเราเข้าแม่แล้วเออเอาเอาตามก่อนตาอะรว้าวเราเข้าเขานอนเขาทั่วทงบุเขาใช้เข้าถอเา เอาชีวาไปนั่งนี่แล้วันได้เลยประตูได้ตัดบ่เออต้องตัดอ่ะเละตัดตัดออกก่อนต่อนี่ประตูให้เลยไม่โคตรที่นี่จะไม่หั่นลายมันโตบ่อขึ้นไปอีกหมอไม่มันขดไม่น้อยนะต้องต้องเปลี่ยนไม้ใช่แล้วนี่นี่นเอาไม้นี่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนไหมต้นใหญ่ๆหญ่เลยอ่าได้อยู่นอกนี่อ่าเลาไว้อ่องเตะเลาะ Hai tiếng chưa hả thôi hả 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 cung chưa hả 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 Đó, À, hả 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 Đó, hả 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 nó hả nó hả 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 sớm, hả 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 trở hả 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 này hả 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 này Mhm, hmm. A lẹp qua hát chị bật tù bít quần hòn là? Bật tù kịch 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 มันยังน้อยพอดเอาเอาจำนด้แล้พอดีกว่างทางเข่าชิ้ใหญ่ๆเนยจะกินดิคนขื่อคนคลองเข่าเน้ยอ่านั่นแหละนั่นแหะได้อยู่แล้วอ่าสะมารนั่นแหละวักแขกนี่ตาอตอก็หนึ่งอ่าไปยากงออกเอองานออกนัดหนึ่งมวงานก็ได้ล้มอยู่หรอไ้เลยอได้อยู่เเรต้องปากใก่อน นี่มันเด็กกระปุ่นขัดอยู่นบอบกอเนาะขัดอยู่ทงนี้แล้วใหม่ครับกดาบดีกว่านี่เขายังเอาเลย <c oughs> ไม่ับส,าสราบเอากระดาบเลินปะขางซ้า่ครับพอบเลยละนะ

เไมเลเลยยก็นยเัวากได้บักสระเซียวนะได้แต่จกซากนะได้แต่ซาซาอะซากเลผ้าซากใส่ผ้าดีกว่าพาวเบอร์แบงค์งไอยวล้วเกี่ยวกระจกการลง เดี๋ยวไปเบิ่งน้องเบอร์ mm. อิปันซ่าไอ่ไฟสุคารเซียวเอาไว้ใต้มมอแงเพราะว่ามันเพราะว่าพาวเวอร์แวงตัวนี้นะมันดูดไอเพราะมันหกหมืมม่นมิลลิแอมผ่อไฟนี่บเทองซต้งมด็อกนี่แต่เอาเอาเมื่อสาใส่ไฟฟ้า,าไว้ก่อนเมื่อคืนนี่บ่เขา,นะานะซานะบริษาัา โอ้โมมีหัวตัวนี้บ่โมมีตัวนี้แล้วเออเพื่อให้เลยเมื่อวานเพื่อเห็นบ่ใช่ใช่ฉันเดี๋ยวจ,จับาเอาเมื่อสักเด่นเมื่อแล้วของคอยอันนี้มันอยู่ในนี่แหละอันนี้ฮะของคอยเองของเจ้าอยู่พุ่นสักโอ้ยริงจริอย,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 ยู่เฮือนบ่โอ้เอา้าเมื่อสักเบ็ดก่อนสักเต็มจังสกักโทรศัพท์มือนมันเต็มอยู่ว่ะเนาะแต่จะพอดคำนั้นน่าจะเต็ม ้องเบยิ่นเมื่อสาก power bank ก่อน power bank เบิดมื่อคืนนี้บริษาทราเมตกนะน้อุงเบยชัดนะอ่ากราคานี่ก็ลายบาทเลยพันกว่าบาทพันห่างับแปดสิบบาท power bank บนชากับบอกไก่นะพี่น้องก็คือเมื่อวาัดอิปรพอรอนอันถ่ายทำให้เบิงเ่งอะไเนาะไปนี่เข้าไปนี่แล้วก็บบยูนั่นเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังที่จะจุ่งวางใส่ประตูเนาะเด็กอ,อยูอย่กับหลังว็งเนี่ยเนี่ยโอเคเลยสำเนาแปดสิบเซนบอกเรืเอเจ็ดสิบตู้เขา่า เป็นได้เปล่าล่ะนั่งสบายป่าวโอ้ขากลิบบาทเนี่ยเย็นเนาะจ่าเนาะพอดีแบบพื้นเนี่ยก็สบายอยู่เพ่นเพ่นกระไรขอบพลเรียบร้อยเนาะนี่แต่เขาได้เสือได้ยังเขากำลังพูดอยู่นะโดนกระน้ำอยู่พี่น้องเี้ใช้ได้เนาะสบายดีสบายดีคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ะแนนคะแนนขากเลยนิน ตอนนี v v mm ้ก hmm. no, mm ็เป็นเวลาอานาตอนที่วระพอนขายทั้งขนาดนี้จะเข้าไปหนึ่งแล้อพี่น้องเลยบางทีคิดออกไปก็จะรับสามสี่มงแรงก็เป็นไปได้เนาะมเพียดมงุ่งไปหนึ่งโอ้โหก็เขากรับกระชก Ok ok là có mấy tắt tắc tốt ra tạo phút ra phút cho lên này này bạn cái này không? bạn có cây bạn có thể có thể Ừ bạn có một cái này lung cặp lung cặp

ด่าโยกไปโยกมาโอเคอเอ้านพี่น้องมาบันนี้มีแขกเข้ามาใหม่เนาะมาสองคนโดยสบายดีบบคำไภีรโดยสบายดีคุณฟูไบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนแล้วพี่น้ไปคุณคู มิติโก้ไปหนังเงินที่ใส่กับบุมีโอ้ยเบิ้งดินเบิ้งครับแล้วมาเป็นครั้งแรกบ่บาคอาไพครั้งที่สองเลโอ้ครั้งที่สองเลยเนาะแมนแมนมาตอนนั้นมาเบิ้งดินยังเป็นป่าอยู่นนี่เนาะจะมาเบิ้งแมนค้าหันมาเลยกับค่าหันค่านี่เลยกับ่ได้มาเวลากะยากแน่ครับทีแรกๆกัเงินแชร์มันแหละบ่มีโดูดูดูเคยแชร์มากอะอาทิตย์ละเทือสองเทือมาปรึกษาผู้ที่เห็ุกระท่อมบ่นี่เนปรึกษาเพิ่นเพิ่นว่าจังได้ละบันีลยเพิ่นว่าอัน ่นจะได้หลายองบยังบนอเาพิ่นะจะได้ล้านฮะหาเห็ดเสียออกไปนี่บอไม่พิ่นเบดอว่าชงสรี่ของเฮาอ๋ก่อนต่อนของเฮาจะได้ล้านฮแต่ว่างบประมาณมีอยู่ล้านนึงตอนนี้โอ้แทั้งบาพรกับบาลามีอันขึ้นทงศอันไปเทไรอันจะู้นะกระทั่งทั้งบอพรับกังบ่านมีลายปดนะอ่าแต่บพรกับอแทนไ้อยู่บ่ว่าอัน ก็มาได้นี่ก็วางแผนอยู่วางแผนอยู่แม่นแต่ว่าทังเบิ่งก้อนว่าให้มันแล้วชิดๆตัวนี้ก่อนถัดหน้าตัวนี้ก่อนเนาะแม่นแต่คยคุยกันก็ได้ไปถัดเนาะคอยว่ากันคอยว่ากันเพราะว่าทางไอ้คนกับคอยว่างอะไรนะเออแต่มาคุยกันลองเบิ่งขอเงินเอาเงินบาเพามีแต่ล้านนึงนึงตอนนี้นะมันบริลายมันได้แต่ที่ว่าจะได้คือเลยมาคุยเบิ่งแต่ สำหรับเพิ่นว่าหันอุปกรณ์ของิงน่นอ่ะิ่นแก่ทุกอย่างอ่ะนะอยู่นในิ่นเบนเในร้านหาตัดตัต้งเห็ดพรอ้อเรรมเอาไปซื้อไหมเนี่ยเพราะว่าเพิ่นหามาก็โอเคหามาคือไปซืเอแล้วผืนก็หามานอเนี่นีถือว่าเอาจักว่าเพิ่นก็ว่าจมลุบบ่จักนี่งน้องพี่ <c oughs> น้งอนนงทางอันทางสร้างมาเลยน้องพี่น้องเนาะก็โอเคถือว่าทางมือนีดเลยไนบ่สั่งหนึ่งทางมือนีดแต่ว่าอุปกรณ์ยังบ่ทันเตรียมพร้อมน้ำใน เอ้าแล้วพี่น้องมาบัดนี้มีแขกเข้ามาใหม่เนาะปมาตัวมาสองคนโดยสบายดีเบาความพายโดยสบายดีคุณกูไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนแล้วพี่น้องไปคุณกูมีแต่โกูไปหน้าเงินที่ใส้กับบุมีโอ้ยเบิ้งเบงเปิดคำแล้วมาเป็นครั้งแรกเบาเบาความพครั้งที่สองเลยโอ้ข้งที่สองเลยเนาะแมนแมนมาตอนนั้นมาเบิ่งดินยังเป็นป่าอยู่นั่นนี่เนาะจะมาเบิ่งนะแมนข้าหันมาเลยอะ ค่านค่านี่แหละครับโบไดมาเวลากรยากแน่ครับทีแรกๆกรเงินแชร์มันแหละบ่มีดูดูดูเคยแชร์มากะอธิษฐานเถื่อสองเถื่อมาปรึกษาผู้ที่เหตุกระทบบ่เนี่ยปึกษาเพิ่นเพิ่นว่าจังได้ละบันนี่เพิ่นว่าอันเพขาดได้หลายองค์กรงบเป็นยังบ่พอเนาะเพิ่น่เพินจังได้ล้านฮะถ้าเหตุเสี้ยวไปนี่บ่ไม่เพิ่นเบิดเวนแล้วว่าช่างคดีเนี่ยองเขาอ๋อก้อนต่อเนี่ยผมเขาเพิ่นจังได้ล้านฮะ แต่วงบประมาณมิอยู่ล้านนึงโอเคนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดส่วงท้ายคลิปแล้วเนาะทางสร้างเพิ่นกาแอมได้สองด้านนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าหลดน้้ำสัง่งหลดน้ำมาดานมาเจาะให้น้องเบยเนาะทางสร้างเพิ่นก็เลยเอาไปบึงแล้วก็ไปอันอกับซับเรื่องน้ำเนาะเพราะว่าทางน้ำนี้ทางน้ำทางป่าหาอันทางสร้างเพิ่มออเติมเนาะทัลูกสร้างกำลังอันแก้น้ำมา มาให้นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาพร้อมกันนะพี่น้องเปิดมาวังใดนี่ได้เลยมาส่วงเทียงนี่เนาะอ่าเปิดกสิจัดการให้เลยเพราะว่าน้องอเบย์กับสิได้มาอยู่ตอนแรงนี้นะพี่น้องก็เลยแบบว่าสาราวุฒิกันเลยเนาะสาราวุฒิเจ้าํำสั่งมาดานต่อเนาะโอเคนะพี่น้องติดตาม EP ต่อไปเด้อสำหรับ EP นี้บมพอนคอตลํลำลาไปก่อนสบายดีและสวัสดี